ลงถ้วย เป็นไงคะสีสัน เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงยั่วๆ ใส่หมูยอด้วย หิวกันไหมคะ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเมนูตำแตงใส่หมูยอนะคะ ก็จะมีหมูยอกับเห็ดหูหนู เราต้องทำการลวกก่อนนะคะสองอย่างนี้ แล้วก็มีกระเทียมพริกแห้ง พระเอกของเราก็คือแตงกวา แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีมะนาวนะคะ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำให้ดูนะคะ กระเทียมจ้ะ พริกจ้ะ แล้วก็ตำจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า นี่ โอ้ ทางจะเยอะ ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบไปเลยค่ะ เราจะกินรสชาติ เปรี้ยวหวานนะคะ บีบไปก่อน ค่ะ น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่นิดเดียวนะคะ แต่หนึ่งเป็นคนชอบกินหวานก็เลยใส่เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็น้ำปลาค่ะ บีบไปเลยค่ะ โอ้ย น้ำปลามันอาจจะแบบเค็มไปหน่อยนะคะ แล้วก็ตำมันไปก่อน ตำให้เครื่องมันเข้ากันค่ะ กลิ่นมาแล้วค่ะ หอมมาเลย โชยเลยจ้ะ ใส่แตงลงไปเลยจ้า มะเขือเทศ นี่ค่ะ แตง หมูยอกับเห็ดหูหนูนะคะ ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ครกอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ ตำค่ะ ตำให้มันเข้ากัน กลิ่นหอมมาก สีสันน่ากินอีกแล้วจ้า กลิ่นนี่คือแบบใช้ได้เลยค่ะอ๋อดูค่ะ นัวมาก ดมจะกลิ่นนะคะ ลงแล้วจ้า ลงถ้วย เป็นไงคะสีสัน เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงยั่วยั่ว ใส่หมูยอด้วย หิวกันไหมคะ เรามีแคบหมูด้วย แคบหมูเบบี้จากเชียงใหม่นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้ว ลุยค่ะ หอม กลิ่นใช้ได้เลยค่ะ เผ็ดใช้ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เราใช้พริกแห้งหน้าตามันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้พริกสดมันก็จะสีสดกว่านี้ค่ะ อีกสักคำค่ะ ผ่านค่ะ ท้ายด้วยแคบหมูของเราจ้ะ กิน กรอบ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย